อ้าว นะฮะ อันนี้คือไอ้ยอดใบขี้เหล็กนะฮะ เราต้มเสร็จแล้ว ต้มเสร็จแล้วเราบีบเอาน้ำขมๆมันออกนะฮะ บีบเอาน้ำขมๆมันออกนะฮะ มันจะขม เราก็ต้มให้มันจืดนะฮะ อันนี้ก็คือกระดูกหมู กระดูกหมู ใช้กระดูกอะไรมันไม่รู้แหละ กระดูกทำน้ำซุปนั่นแหละ เราจะใส่กันกับแกงขี้เหล็กเลยนะฮะ มื้อนี้ลูกหลานเฮาชาวคณะมักเลาะอีหลีบันเทิงศิลป์ ขอนำเสนอแกงผักขี้เหล็กใส่กระดูกหมู เอา เชิญรับชมรับฟังได้แล้ว สะละลา อ้าว โอเค บัดทีนี้เฮากะเอาผักขี้เหล็กต้มแล้วใส่กับน้ำใบยานาง คือวิธีการแกงเนี่ย เฮาจะใส่การอุไปเลย ก็คือว่าแกงรวมกันไปเลย บ่ได้ใส่ทีละอย่าง เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็ถิ่มลงหม้อเลยนะ ตะไคร้ บ่มีหยัง แกงคือตะไคร้แล้วก็หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมนะฮะ เครื่องแกงทางอีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้นะฮะ ใช้เป็นเมนหลักเลยนะฮะ ใช้เป็นวัตถุดิบหลักเลยคือพริกแห้ง หอมแดง แล้วก็กระเทียม คือจั่งรถเขามาขายนั่นล่ะ พริกแดง หอมแห้ง กระเทียม ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา มาแล้วเด้อครับเด้อ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม อะไรประมาณนั้นแหละ เขาก็จะใส่ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือนะฮะ ใส่เกลือ แล้วก็เดี๋ยวใส่กระดูกไปด้วยเลย ใส่กระดูกหมูลงไปด้วยเลย เดี๋ยวเคี่ยวไปด้วยกันเลย ใส่ลงไป พาโล เป็นตากินบ่บูว่าติ เฮ็ดแซ่บๆ สาดถิ่มให้หมากินละพี่น้อง <laughs> โอเค เนี่ยก็ใส่น้ำปลาแดกเนี่ยจักหน่อยเด้อ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปสักสองทรพี โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย เอาไปเคี่ยว เอาไปต้มให้มันสุก แล้วก็ใส่ใบแมงลักตบท้ายแค่นั้นเอง โอเค ลูกหลานเฮาชาวคณะมักเลาะอีหลีบันเทิงศิลป์ ขอนำเสนอ แกงผักขี้เหล็กใส่กระดูกหมู เอา โอเค เชิญรับชมรับฟังได้แล้ว สะละลา นะ แม่นบ่บุ ว่าติ เอา <laughs> กลิ่นปลาร้าลอยมาแต่ไกล โอเค แทนแทน แทนแทนแทน โอเค นะฮะ อันนี้คือ แกง ผักขี้เหล็กนะฮะ แกงผักขี้เหล็ก <laughs> ใส่กระดูกหมู แกงผักขี้เหล็กใส่กระดูกหมู โอเค อันดับแรกเราก็ชิมซดน้ำก่อนนะฮะ ก็ไม่ค่อยขมเลย หรือคำแรกอาจจะไม่ขมก็ไม่รู้นะฮะ เอาโอเค คำแรกเนี่ยรู้เลย <laughs> ร้อน แล้วมันร้อน มันร้อนเลยพี่น้อง เอาโอเค เอาหนังหมูก่อน ข้าวเหนียว ปั้นกันให้ติดนะฮะ ข้าวเหนียว เรากินข้าวเหนียวแล้วกินแบบนี้ จ้วงก่อนเลย จ้วงหนังหมูก่อนนี่เลยเอา มันมีหนังหมูแถมมา ห่อนเนาะ กินไม่ได้ ร้อน ซดน้ำได้อย่างเดียว ลูกหลานเฮาชาวคณะมักเลาะบันเทิงศิลป์ ซดน้ำได้อย่างเดียวเด้อ อย่างอื่นกินบ่ได้เลย มันฮ้อนโพด ซดฮ้อนๆ เนี่ยก็มีแฮงคือกันเด้ ซดแกงผักขี้เหล็ก ซดแกงผักขี้เหล็กฮ้อนๆ เอาไป หนังหมู <laughs> ที่จริง แกงขี้เหล็กเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาใส่อะไรนะ แกงแต่มันก็ ข้อยคิดว่าดอก ความคิดข้อยนะ แกงขี้เหล็กเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไร มันข้อยก็ว่าอร่อย ใส่หนังหมู หนังหมา หนังแมว ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ข้อยว่าแกงเปล่าๆ ก็อร่อย อันเนี้ยเราใส่กระดูกหมู เอาไป มันสิแซ่บบ่ <laughs> สมคำล่ำลือบ่ เอา แบบแกงขี้เหล็กใส่กระดูกหมู แล้วก็มีหนังหมูแถมมา โอเค หนังหมูกับเปื่อยอยู่ นะฮะ สูตรนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก แกงผักขี้เหล็กเฉยๆ เอาโดนเลยมันหอน ผมมีรสชาติที่เขาเอาไหม ไม่มีรสชาติเหมือนเดิมร้อนนะฮะเอาใหม่ เป่ากลืนแล้วเนาะเจ้าเพื่อกลืนมันลึกลงเลยว่ะ มันร้อนเนาะ <laughs> มันร้อนที่อม คาปากได้จังไหน มันร้อนนะฮะเราต้องกลืนลงไปเลย ให้มันเป็นดาดในกระเพาะเราเนี่ย อ้าวโอเคเอาใหม่นะฮะแกงขี้เหล็ก ใส่กระดูกหมู นะฮะแล้วกินขี้เหล็กกันเพียวๆโอเค one two three take two one two one two three four โอเค ที่จริงอ่ะ แกงขี้เหล็กแกงแต่ ผักขี้เหล็กก็แซ่บแล้ว ความคิดข่อยดอกวะ ความคิดค่อย แกงผักขี้เหล็กอย่างเดียวไม่ต้องใส่อะไรเลยแซ่บ แต่ทีนี้ ผมก็จะไปแกงใส่นู่นใส่นี่ นะฮะเพราะว่า ขี้เหล็กเนี่ย มันขม ขี้เหล็กเนี่ยมันขมนะฮะเอา เศร้าแท็กเนี่ยจากหน่อย ผักขี้เหล็กเนี่ยมันขม มันขมนะพี่น้องเพิ่นก็เลยหานั่นหานี่มาแกงใส่ ก็ให้กลบเกลื่อนขมขมค่อยกินง่ายขึ้นนะฮะ เอาอะไรมาแกงใส่พอให้มัน กลบเกลื่อน ความขมความเหม็นเขียวลงสักหน่อยนะฮะแต่ว่าข้าพเจ้าคิดว่า ไม่ได้คิดว่าหรอก ตามที่ได้กินมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่หน่อยเท่าไง แกงแบบ บ่ต้อง แกงแบบบ่ต้องมีหนังหมูหนังหมานี่ ก็อร่อยเหมือนกัน ตัวที่เราใส่มาเนี้ยกระดูกหมูใช่ไหมครับ กระดูกหมูหนังหมูหนังวัวหนังควายหนังหมาหนังแมว เอาโอเค กระดูก ก็มีความมันเข้ามาช่วยนะฮะ มีความมันเข้ามาช่วยทำให้เราแบบกินง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ใช่เรื่อง มันก็ไม่เลวร้ายนะฮะ มันเป็นเรื่องที่ผิดนะฮะ เพราะว่าเขากินแบบเนี้ย แต่คนบ่มักกินขม มันกินบ่ได้นะฮะ ถ้าแบบต้มขี้เหล็กจนจืดจนไปมีแต่จืดแต่เค็ม บ่มีรสชาติ มันก็ไม่ใช่ขี้เหล็กนะฮะ ต้องจำว่า ถ้าไม่ขมก็ไม่ใช่ขี้เหล็กนะฮะ ฮ้อน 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 แต่ที่สำคัญต้องซดร้อนๆ นะฮะ กินแกงขี้เหล็กต้องซดร้อนๆ นะฮะ อย่างช่างมัน จะมีหนังงัว หนังหมู หนังหมา สามมัน เวลาเขากินแกงขี้เหล็กมันต้องกินแกงแบบซดร้อนๆ นะฮะ อย่างอื่นเป็นแค่ส่วนประกอบดอก อย่างอื่นเป็นแค่ส่วนประกอบนะฮะ เพราะว่าการกินแกงขี้เหล็กเนี่ยมันต้อง เนี่ย มีแต่ผักล้วนๆ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่ประกอบฉากมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมู เริ่มจากตอนหน่อยๆ ก่อน กระดูกหมูเนี่ย ก่อน นี่ชุบๆ ร้อนเนาะ โอเค ก็มีความมันเข้ามาช่วย มีความมันเข้ามาช่วยนะครับ พอให้เรากินขมได้ง่ายขึ้น โอเค หาตอนใหญ่ๆ ก่อน เอานี้ขึ้นมาเลย อะไรดีวะ <laughs> หาแนวแสดงมหากาพย์หน่อยนะฮะ เอา โอเค ง่ายๆ แกงขี้เหล็กใส่กระดูกหมู กระดูกหมูนะ ไม่ใช่กระดูกไดโนเสาร์ โอเค แซ่บทะลุจักรวาลสถานปฐพี ขี้แตก วุดวุด ดูเฉยๆ ห้ามจำเป็นตัวอย่างนะ จำไว้นะ เด็กดี เด็กดี นะ นะ ก็บอกแล้วไง สูตรใครก็สูตรใครสิ สูตรเธอก็สูตรเธอสิ ขี้แตก พูดพูด